หนึ่งเขาถามว่าน้ำชาอะไร อันนี้เดี๋ยวผมเกริ่นนิดนึงน้ำชาที่ท่านทานอยู่เนี่ยเป็นน้ำชาของศาลเจ้าของเราซึ่ง จะมีการไหว้ ไหว้น้ำชา แล้วน้ำชาเนี่ยครับในสมัยก่อน คนที่เขา เหมือนเจ็บป่วย หรือว่า นับถือเจ้าแม่เนี่ยจะเอาน้ำชาเนี่ยครับไปทาน ซึ่งเหมือนกับเจ้าแม่ของ เราเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นปางหมอยา ซึ่งน้ำชานี้มันก็จะเหมือนกับเป็นน้ำชาที่ช่วยบำรุงสุขภาพหรือว่ารักษาโรคอะไรนี้มันเป็นความเชื่อในสมัยก่อนของ ชุมชนท่าล่อของเรานะ อันนี้ สำหรับประวัติของเจ้าแม่ทับทิมของเราเนี่ยครับ เจ้าแม่ทับทิมเนี่ยครับเดินทางมาทางเรือโดยชาวจีนซึ่ง เป็นช่างอู่ต่อเรือ สมัยก่อนคือเขาเนี่ยจะ นับถือองค์เจ้าแม่ ก็เลยได้นำมาด้วยซึ่งองค์เจ้าแม่เนี่ยเป็นไม้นะครับมาจากเมืองจีนซึ่งมีสามองค์เท่านั้นในประเทศไทย เจ้าแม่ของเราเนี่ยครับเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเป็นองค์แรก มาจากมาจากเมืองจีนเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบ ก็ ชาวจีนคนนี้ครับเขาก็เป็นช่างอู่ต่อเรือแล้วเขาก็ มาถึงท่าล่อเขาก็คิดว่าเขาจะอยู่ที่นี่เขาก็เลยได้อัญเชิญเจ้าแม่ มา ประทับที่ศาลที่เขาสร้างขึ้นเล็กๆอยู่ที่นี่ณที่นี้นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบ ซึ่งถ้าเกิดถึงตอนนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบหกปี ตอนนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ลูกหลานชาวจีนไหหลำของท่าล่อเราเนี่ย ก็มีเยอะ มีค่อนข้างเยอะมากก็ จนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกลูกหลานเยอะมากก็เลยได้มีการสร้างโรงเรียน โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนของคนจีนไหหลำซึ่งสอนภาษาไหหลำเท่านั้น ซึ่งจะอยู่ด้านขวามือของทุกท่านเนี่ยครับเดี๋ยว ท่านจะได้ขึ้นไปชม โรงเรียนแล้วก็จะมีในเรื่องของ ความเก่า ของโรงเรียนซึ่งโรงเรียนนี้ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกเนี่ย ไม่ได้มีการสร้างใหม่หรืออะไรเลยเพียงแต่ว่าเป็นการทนุบำรุงในเรื่องของไม้ ซึ่งอาจจะผุพังไปตามกาลเวลาเราก็ซ่อมซ่อมขึ้นมาแต่